ไม่สวยไม่หล่อทำออนไลน์ได้ไหมคะ หลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามา เก่ง หนูไม่สวย ผมไม่หล่อ ผมจะมาทำออนไลน์ได้ไหมครับ หนูจะมาทำออนไลน์ได้ไหมคะ แล้วหนูจะขายสินค้าได้ไหมคะ เคยสังเกตไหมคะ คนไม่สวยหลายคนก็ขายดีบนโลกออนไลน์ คนไม่เก่งหลายคนก็สามารถรวยได้ คนสวยไม่รวยก็มีเยอะแยะ นี่คือสิ่งที่คุณถาม ยุคนี้นะคะ คนซื้อคนก่อนซื้อสินค้า ไม่ว่าคุณจะไม่เก่ง ไม่ว่าคุณจะไม่สวย แต่เมื่อไหร่คุณออกมาสร้างตัวตน เมื่อไหร่คุณกล้าออกมาสู่โลกออนไลน์ เมื่อไหร่คุณกล้ากดกล้องไลฟ์มาทำให้คนรู้จักคุณ มาทำให้คนรู้จักชื่อคุณ มาทำให้คนรู้จักหน้าคุณ มาทำให้คนรู้จักว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ออกมาสร้างตัวตน ต่อให้คุณไม่สวย ต่อให้คุณไม่หล่อ เขาซื้อคนดังค่ะ เขาไม่ได้ซื้อที่แบรนด์ดัง ต่อให้คุณไม่ดัง คุณไปขายแบรนด์ที่ดัง แบรนด์ที่ดีคุณก็ขายไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมาทำตัวเองให้ดัง มาสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองให้ดัง คุณจะขายแบรนด์ไหน คุณจะหยิบโฆษณาอะไร คุณก็จะขายดีขายได้ แล้วคุณก็จะสำเร็จบนโลกออนไลน์ นี่แหละคือคำตอบว่าไม่สวยไม่หล่อทำออนไลน์ได้ไหม คนซื้อคนก่อนซื้อสินค้า คนซื้อคนดังไม่ได้ซื้อที่แบรนด์ดัง มาทำให้คนรู้จักกันนะคะ มาทำให้ตัวคุณดังให้ได้ค่ะ เมื่อไหร่คุณดังตังจะเข้า เมื่อไหร่คุณดังคุณจะปัง เมื่อไหร่คุณดังคุณจะขายดี คุณจะรวย คุณจะขายได้ กล้าเท่านั้นค่ะ กล้าเท่ากับสวย กล้าเท่ากับรวย กล้าเท่ากับมั่นใจ คุณสวย คุณไม่กล้า คุณก็ไม่รอด คุณสวย คุณไม่ดัง คุณก็ขายไม่ดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ